ก่อนรับชมวิดีโอช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแม่โกโก้เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่โกโก้จะมาแชร์สูตรรักษาสิวจากธรรมชาติค่ะ ซึ่งสูตรนี้แม่โกโก้ก็ได้ลองทำแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเป็นสิวอักเสบได้ลองทดลองทำกันดู อุปกรณ์ที่เราต้องมีในวันนี้ก็คืออบเชยนะคะ และน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งอบเชยสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ อันนี้แม่โก้ใช้ของโลตัสนะคะ ไปดูเขาจะอยู่ตามแผนกพวกเครื่องเทศค่ะ สำหรับอบเชยเนี่ยมีคุณสมบัติต้านจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ วันนี้เราจะใช้อบเชยอยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับน้ำผึ้งนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งแท้เท่านั้นนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยป้องกันผิวแห้ง น้ำผึ้งจะมีเอนไซม์จากธรรมชาติ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า และก็จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นยิ่งขึ้นนะคะ เราจะคนส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราจะนำมาพอกให้ทั่วใบหน้า หรือจะทาเฉพาะที่เป็นสิวอักเสบก็ได้นะคะ ทาทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ ให้เช็ดออกด้วยน้ำอุ่น จากนั้นล้างหน้าให้สะอาดโดยใช้โฟม แนะนำเป็นโฟมสูตรอ่อนโยนนะคะ ใน 2 สัปดาห์แรก ควรพอกทุกวัน จากนั้นก็ลดเหลือ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ สูตรนี้จะช่วยให้สิวอักเสบลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วสิวก็จะแห้งดีในเร็ววัน หรือแม้กระทั่งสิวเสี้ยนและสิวหัวดำที่หลุดออกยาก อบเชยตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแม่โก้จะลองทาให้ดูนะคะ อันนี้ถ้าทาที่มือนะคะ ก็จะมีลักษณะเหนียวแบบนี้นิดๆนะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูที่หน้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแต้มลงไปที่สิวที่อักเสบ จากนั้นเดี๋ยวแม่โกโก้ก็จะทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วยค่ะ อบเชยมีสารที่ช่วยกระตุ้นให้ผิวเนี่ยผลิตคอลลาเจนได้ ดังนั้นสาวๆคนไหนนะคะ หรือว่าหนุ่มๆที่ไม่อยากมีริ้วรอย การทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของอบเชยทุกวันจะช่วยสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะคะ ก่อนใช้สมุนไพรทุกครั้งอย่าลืมนะคะ ควรทดสอบอาการแพ้ก่อน แล้วก็ไม่ควรใช้อบเชยเกิน 1 ช้อนชา ควรจะผสมกับส่วนผสมที่มีความอ่อนโยนอย่างเช่นนมหรือน้ำผึ้งแบบแม่โกโก้นะคะ ถ้าใช้แล้วมีอาการแสบร้อนหรือคัน ควรเช็ดออกด้วยน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกก่อนล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้แม่โกโก้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ